อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร
ควบคุมขบวนนะปลัดอาวุโส อำเภอวัง
โครงการหลวงดำริให้พัฒนา
มีฟ้า คือราชามีองค์ราชัน
ขอเสียงปรบมือ
พญานาคใส่ ศีรษะไปมา พอสังเกตลำยองก็มานะ
พวกควบคุมแห่และก็การแสดงนะครับชื่อชุดการแสดงใน วันนี้ก็แซนโดนตานะครับเป็นยังไงนอกแซนโดนตา ขบวนที่หนึ่งสถิตนะ
มาและงานกาชาดจังหวัดสระแก้วประจำปี สองพันห้าร้อย
สาม เพื่อเป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมงานเทศกาลประจำปีในครั้งนี้กำหนดจัดงานในวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคม
นายวุฒินัย
ใน
หมายเลข สิบเอ็ด
จังหวัดสระแก้วของเรา ได้แยกตัวออกมาจากจังหวัดปราจีนบุรี
ของเราชาวจังหวัดสระแก้วค่ะ
ในการจัดงานเทศกาลประจำปีของจังหวัดสระแก้วทุกๆครั้งนะครับ ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกภาค
มาแล้วมาแล้วนะคะช่วย
ช้าอดนะคะช้าอด
ร้อยบาทนะคะ
มาทางนู้นอีกแล้ว
จะหมดแล้วใส่ไปเลยค่ะพี่นะคะใจดีนะคะ
สักการะแล้วก็ขอพรท่านบารมีท่านนี้ยิ่งใหญ่ไพศาลมากๆนะครับ
เอาโยกซ้ายเอาขวา จะเปิดมวยหรือเปล่าคะ เอาลองดูนะคะ